ค่ะพี่ๆค่ะตอนนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับน้องต้าพาเพลินอยู่นะคะ ที่ตอนนี้ก็จากที่น้องต้านะคะ ไปหาวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะ น้องต้าก็จะเอามาตำค่ะ นี่ตอนนี้ก็ตำมะขามป้อมนะคะ ต้องค่อยๆตำค่ะ เพราะว่าถ้าตำนี่เผลอๆบางทีคือสีอาจจะไม่ออกก็ได้นะคะ เราต้องตำให้แหลกก่อนค่ะ พอเราตำเสร็จนะคะพี่ๆเราก็จะเอามาแช่ไว้ค่ะ น้ำนี่ก็น้ำเปล่านี่แหละนะคะ
เห็นน้ำปะวะ
พี่ๆสีคอคอดอนนี่สวยมากเลยเนาะดูดิโอ้ชอบมากเลยอะ พอน้องต้าไปเก็บมาเสร็จใช่ไหมคะน้องต้าก็จะเด็ดผลออกมาค่ะ แล้วก็จะเหลือไว้แค่ผล แล้วก็เราก็จะเอาไปตำอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ เด็ดก็เด็ดง่ายๆค่ะ สีเขียวๆนี่มันยังไม่ค่อยสุกนะคะ แต่ว่าสีอันเนี้ยมันปานกลางอ่ะสวยมากเลยอ่ะ ชอบอ่ะ ถ้าสีม่วงๆดำๆนี่ก็คือสีที่มันสุกแล้วเอาไปตำก็คือง่ายๆนะคะ แต่ว่ากลิ่นมันจะเหม็นๆหน่อยอย่างที่บอกนะคะ ปกตินี่น้องต้าไม่จับไม่เล่นนะคะนี่เพื่อ ผู้ชมทุกคนนะคะ น้องต้าเลย ไปเด็ดเนี่ยค่ะ บางทีนะ แม่หรือว่าคนอื่นๆนะบอกว่าไปเด็ดยอดให้หน่อย จะเอาไปลวกแล้วเอาไปจิ้มกับน้ำพริก ถ้าอย่างอื่นนี่ใช้ได้ ถ้าเป็นยอดอันเนี้ยไม่เอาเงี้ย เพราะว่าไม่ชอบเลยนะคะกลิ่นมันเหม็นน่ะ อันนี้ก็จะตามผลคอคอดอต่อนะคะพี่ๆสีสวยงามมากเลยเนาะ อันนี้ถ้าเราตามเสร็จเราก็ต้องเอามาแช่รวมกันไว้เหมือนกันค่ะพี่ๆค่ะ จมูกบาดเจ็บเพราะแต่ประมาณเวทนารีเหรอ
เขาก็ได้รู้ว่าพ่อเขาดีแย่
อ๋อ
เดี๋ยวขึ้นลาก็บอกแย่ แต่นั่นเรามันจะชิคคนพ่อเขาอี นี่สิจ๊ะ
เหม็นมากเลยอ่ะ เรียกเคลียร์เลยค่ะ
นี่ก็ได้
อ๋อ อันนี้ละเอียดไวมากเลยนะคะเพราะมันสุกได้ที่พอดีเลยค่ะ อันนี้จะเกลือหรือใครอะแต่อะ มันจะได้แบบเรื่อยเลยไหม
那我们是混的了这个。
หม้อนี้ต้องใช้หม้อเก่าๆนะพี่ถ้าต้มเสร็จนี่คือโอ้โหสีมันจะแบบ ติดหม้อเราอะ นี่สีเริ่มออกแล้วนะคะ โอ้สีต้องสวยมากๆเลยอะ หืม
ก็บ่เอะ
อืม
แล้วคุณอะไร หมดพอแล้ว
โอ้อย่างชอบอะนี่พี่ๆส่วนฝ้ายนี้นะคะเราก็ต้องซักไว้หลายๆรอบนะชั่วโมงซักประมาณกี่รอบอะ
ชุดละขี้ไรเนี่ย
ซักสัก2-3 รอบก็ได้นะคะพี่ๆค่ะ เตรียมไว้ ทำไมบาดคืออยู่แล้วชั่วโมง
เดินไม่ได้ชัวร์เจ๊สูตรปอเจ๊อยู่เดี๋ยวถอยรู้เลย
อ๋อคือแม่บอกว่าต้องซักก่อนนะคะถ้าไม่ซักก็คือแบบสีอาจจะไม่ติดเนี่ยค่ะนี่ ก็แช่ไว้ ยังไม่ได้ต้มนะเนี่ย
วันนี้จะซอยก็
อันนี้ก็จะเป็น ตอกล้วยนะคะพี่ ก็ต้องเอามาตำเหมือนกันค่ะ
โอเคนะดู
มาย่อย ต้องค่อยๆตาม เนี่ยเพราะเหลือนะ มันก็สีค่ะว่าตีขึ้นแล้วเนี่ย
มีแต่รักนั้นนะเอา มาเอามา
นี่ค่ะเนี่ยหมอ นี่ค่ะเนี่ยจอเนี่ย
นั่นที่เราดูละ
โลเนี่ยเนี่ย มาเจ๊คืออยู่อะ แล้วก็ใบฝรั่งนะคะพี่ๆค่ะ แต่ต้องล้างก่อนค่ะ จากนั้นเราก็เทใส่กับบอเอนะคะหรือว่าที่เครื่องบินนั่นเองค่ะ กับบอเอนี้ก็ช่วยในด้านของการที่ให้สีทุกสีมันรวมกันแล้วก็สีมันจะออกเนาะมันทุกโม มันสีไม่ได้คืออะไรยี่นี่
นี่จะพอดีเดี๋ยวเขาลักไล่เขาถอยไป นี่สิ นี่สวัสดี
เออแม่อุยเกเด้อ
แกนี่จะจบไปแล้วนี่
เดี๋ยวโอเคเนาะโอเคเรื่องมาทอดูเนี่ย ต้มไปสักพักเริ่มเดือดแล้วค่ะพี่สีมันก็จะเริ่มออกแล้วนะคะนี่เดี๋ยวน้องต้าให้ชมนะคะนี่สีมันจะออกฟ้าๆหน่อยเนาะ นี่ ไม่รู้ว่าต้มนานไปนานไปเขาจะเปลี่ยนสีอีกหรือเปล่าอันนี้เขาจะเรียกว่าสีผ้าย้อมธรรมชาตินะคะวัตถุดิบที่เราใส่ก็คือธรรมชาติหมดเลยเนาะพี่ๆก็คือก็หาวัตถุดิบง่ายๆนะคะตามแถวบ้านนะคะ ต้องค่อยๆคนเป็นระยะระยะนะเพื่อที่สีมันจะออกมันจะเท่ากันค่ะพี่ๆค่ะถ้าเราไม่คนก็คือ <laughs> บางทีสีมันอาจจะไม่เข้ากันก็ได้เนาะ ไฟก็ต้องค่อยๆเติมไฟเรื่อยๆ เจนอะ
เจลเลย ทอเลยเลย
นี่ถ้าสมมติเราลองจับดูถ้าไม่ติดมือเรานะคะก็แสดงว่าติดฝ้ายแล้วเราก็สามารถที่แบบ ยกลงได้แล้วเงี้ยค่ะพี่ๆคะ นี่แต่แม่ก็จะคนดูก่อนนะคะโอ้โหยกลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ไวมาก มาเลยถือได้ทีละโลเนาะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปซักต่อนะคะพี่ๆค่ะ
อยู่มาแล้วแต่รู้เลยนะเสียจากเขา
อ๋อกูนี่หลังไว้ มาชอบความเลย
เดี๋ยวโอ้เจ๋ง มาอุก ตัดรีบูไปแล้ว
นี่มันจะมีเชือกไว้อันหนึ่งนะคะร้อยไว้เพื่อที่แบบ โอ้ควันเยอะมาก อันนี้ซีหรือชิยอเหม็นอยู่เด้อ <laughs> อันนี้ลูกเขาเด้อ โอ้สีสวยมากเลยอ่ะ
กูดิแน่ สุดใจ ไปไปเถอะ เวลา
อันนี้ปอพลาเนี่ยปะสีสวยมากเลยนะพี่ๆนี่
คือร้อยใช่แก สิบล้านเลยย่อยคือร้อยเลย กูดิ นี่
เอาสีขึ้นเนี่ยแบบไม่ไหนคะเอาเก็บเปื้อนอันเดียลึกว่าให้
โอ้ต้องไปเนี่ยพอในก่อนแล้วขอดใบแต่เด็ก
เอาสีขึ้นอันเนี่ย
อะถอดบาลอเสเนี่ยมันใบ พอปออะไรแต่กว่าถอกว่าเราได้บาลอเส
สะบัดเศษมะขามป้อมหรือว่าเศษคอคอดอพวกนั้นออกค่ะ
บาลน้อยมีไหล
สีออกสวยงามมากเลยนะพี่ๆแบบโอ้โห เท่ากันหมดเลยอะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องเอาไปล้างนะคะ แม่เตรียมน้ำไว้แล้ว อีจิแล้วพี่อะ เสีย สวยมากมันใช้เกิดบลอน่ะใช้เกิดอัพลอยเนาะ
บัลเล่
มันใช้เกิดสีลอยอยู่น่ะ
ที่ว่าการไม่รอรอเลย
นี่พี่ๆสีไม่ตกเลยนะคะนี่ เสื้อเขือคีบอเซบลอนะแต่ใครมาบอกอะไร
เดี๋ยวรู้ว่าไม่ได้คือว่าแต่บอกพี่ว่าทานมือด้วย
อ๋อ น้องต้าก็บอกว่าแม่ทำไมไม่ล้างหลายรอบนะคะแม่บอกว่าถ้าล้างหลายรอบอะมันจะ ตอนเอาไปทอมันจะไม่ค่อยสนุกนะคะล้างแค่รอบเดียวพอแล้วค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะจากที่เราล้างน้ำเสร็จสะบัดเสร็จออกแล้วใช่ไหมคะนี่แล้วก็เอามาตักแห้งค่ะ นี่ง่ายๆนะคะถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะคะสนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับการย้อมสีธรรมชาติหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถแชทสอบถามน้องต้าเข้ามาได้เลยนะคะก็สำหรับการย้อมสีธรรมชาตินะคะย้อมฝ้ายอย่างเงี้ยค่ะก็ง่ายๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่แล้วก็แม่ก็จะเอา นี่
แบบมาเชื่อแล้ว
อ๋อเอาให้มันตึงๆกันนะคะเวลาลมมาก็จะได้แบบไม่ต้องพัดไปพัดมานะคะพี่ๆคะ นี่ ง่ายๆเลยนะคะ เป็นวิธีบ้านๆนะคะเขาใช้กันตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะแล้วก็อีกอย่างนะคะมีอีก หลายอย่างเลยนะคะที่เขาสมมตินะคะอยากได้เป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลเลยสีน้ำตาลเขาจะต้องใช้ วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจแล้วก็อยากจะเรียนรู้ก็สามารถสอบถามเข้ามาหรือว่า คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องต้าก็จะไปตอบเมนต์นะคะพี่ๆคะแล้วน้องต้าก็จะพาไปชมวิธีการย้อมสีอื่นๆได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้องต้าพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เนี่ยบ้า